ในคืนสิ้นปีที่ผู้คนต่างพากันออกไปฉลองความสุข ดูดอกไม้ไฟบานสะพรั่งบนท้องฟ้า หัวเราะและยิ้มแย้มต้อนรับปีใหม่ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยม มีเพียงไม่กี่คนที่จะคิดว่า ในความมืดมิดของถนนลาดยางที่พาตัวเองกลับบ้าน อาจมีสิ่งที่ไม่ควรพบเลยสักนิดกำลังรอคอยอยู่ คนโบราณเชื่อกันว่า เวลาข้ามปีเป็นช่วงเวลาที่ประตูระหว่างสองโลกจะเปิดกว้าง วิญญาณที่ยังไม่ได้ไปเกิดก็ดี หรือยังไม่ยอมจากไปก็ดี มักจะออกมาท่องเที่ยวในคืนเช่นนี้ บางทีเพื่อหาความสนุกสนานตามวิถีของมนุษย์ที่พวกเขาเคยเป็น บางทีเพื่อหาทางออกจากความทุกข์ที่ยังคงผูกมัดพวกเขาไว้ แต่บางทีก็เพื่อล้อเล่นกับคนเป็น ที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองกำลังเดินเข้าไปในกับดักที่ไม่มีวันลืม เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ในคืนข้ามปีที่เขาคิดว่าจะเป็นคืนที่สวยงามและโรแมนติกที่สุดในชีวิต แต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเข้ามานานถึงหนึ่งเดือนเต็ม วีระเป็นหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ที่ทำงานในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ เขามีแฟนสาวชื่อเกตที่คบหากันมาสามปีแล้ว ทั้งคู่วางแผนจะแต่งงานกันในปีหน้า คืนสิ้นปีนี้จึงมีความหมายพิเศษสำหรับพวกเขา เป็นคืนสุดท้ายของการเป็นแฟนกัน ก่อนจะก้าวเข้าสู่ปีที่จะได้เป็นสามีภรรยากัน วีระขับรถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่า เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด สีดำคันโปรดของเขา ไปรับเกตจากคอนโดที่เธอเช่าอยู่ในย่านลาดพร้าว เวลาเกือบสามทุ่มครึ่ง ท้องฟ้ายามค่ำคืนเต็มไปด้วยเมฆหมอกจางๆ อากาศเย็นสบาย เหมาะกับการขับขี่มอเตอร์ไซค์เป็นอย่างยิ่ง เกตสวมเสื้อกันหนาวสีขาวตัวหนา ผมยาวรวบหางม้าสูง สวมหมวกกันน็อกรูปทรงเก๋ๆที่วีระซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด จุดหมายปลายทางของพวกเขาคือหาดจอมเทียน จังหวัดชลบุรี ซึ่งมีการจัดงานดอกไม้ไฟยิงต้อนรับปีใหม่ที่สวยงามมาก วีระจองที่พักริมหาดไว้ วางแผนที่จะดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันในตอนเช้าของวันแรกแห่งปีใหม่ ทุกอย่างดูลงตัวสมบูรณ์แบบ พวกเขาออกเดินทางจากกรุงเทพผ่านทางมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด ซึ่งโล่งและมีรถน้อยกว่าทางเลือกอื่นๆ แม้จะเป็นคืนสิ้นปี แต่รถส่วนใหญ่ดูเหมือนจะออกไปตั้งแต่บ่ายเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัด ถนนจึงค่อนข้างว่างเปล่า มีเพียงรถยนต์และมอเตอร์ไซค์กระจัดกระจายผ่านไปมาเป็นครั้งคราว วีระขับรถด้วยความเร็วปานกลางไม่รีบร้อน เพราะยังมีเวลาอีกมากก่อนเที่ยงคืน เกตนั่งซ้อนท้ายกอดเอวเขาแน่น บางครั้งก็ลูบหลังเสื้อเขาเบาๆ เป็นสัญญาณแห่งความรักและความอบอุ่น ลมกระทบใบหน้าเย็นๆแต่ไม่เย็นจนเกินไป กลิ่นอากาศบริสุทธิ์ผสมกับกลิ่นป่าไม้ข้างทางทำให้รู้สึกสดชื่น ประมาณเที่ยงคืนน้อยกว่านิดหน่อย พวกเขาถึงหาดจอมเทียน บริเวณหน้าหาดเต็มไปด้วยผู้คนนับพันนับหมื่น ต่างยืนชุมนุมกันรอดูดอกไม้ไฟ แสงไฟประดับตกแต่งตามร้านค้าและโรงแรมทำให้บรรยากาศสดใสและมีชีวิตชีวา เสียงเพลงดังก้องจากหลายจุด ผู้คนพูดคุยหัวเราะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและความคาดหวัง วีระจอดมอเตอร์ไซค์ในที่จอดรถของโรงแรมที่จองไว้ จากนั้นทั้งคู่เดินไปยังชายหาดเพื่อหาจุดชมดอกไม้ไฟ พวกเขาเลือกจุดที่ค่อนข้างห่างจากฝูงชนหน่อย บนเนินทรายที่มีต้นมะพร้าวโปรยปรายไม่กี่ต้น จุดนี้สามารถมองเห็นท้องฟ้าได้กว้าง แต่ไม่แออัดเหมือนจุดอื่นๆ เมื่อเข็มนาฬิกาเลื่อนไปถึง สิบสอง นาฬิกา เสียงที่ฝูงชนร่วมกันนับถอยหลัง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีปีใหม่ เสียงโห่ร้องและเสียงปรบมือดังสนั่น ในขณะเดียวกัน ดอกไม้ไฟก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ระเบิดเป็นสีสันต่างๆ นานา แดง ส้ม เหลือง เขียว น้ำเงิน ม่วง ทอง เงิน สิน บางดอกระเบิดเป็นวงกลมใหญ่ บางดอกเป็นน้ำตก บางดอกเป็นดาวพุ่งมากมาย เกตยกมือขึ้นอ้าปากค้างด้วยความตื่นตาตื่นใจ ดวงตาเธอสะท้อนแสงสีสันจากดอกไม้ไฟทำให้ดูสวยงามยิ่งขึ้น วีระยืนอยู่ข้างหลัง โอบกอดเธอเบาๆ ทั้งคู่มองท้องฟ้าด้วยความตื่นเต้น ดอกไม้ไฟยิงต่อเนื่องเกือบ ยี่สิบ นาที แต่ละครั้งที่ระเบิดบนท้องฟ้าจะมีเสียงปรบมือและเสียงโห่ร้องจากฝูงชนตอบรับ เมื่อดอกไม้ไฟดอกสุดท้ายมอดลงไป ผู้คนค่อยๆ เริ่มกระจายตัวออกจากชายหาด บางคนกลับเข้าโรงแรม บางคนไปนั่งทานอาหารในร้านค้าริมหาดที่เปิดทั้งคืน บางคนยังคงอยู่เดินเล่นตามชายหาด เพลิดเพลินกับบรรยากาศ
วีระและเกตเดินไปนั่งที่เก้าอี้หวายในร้านอาหารริมหาดแห่งหนึ่ง สั่งอาหารและเครื่องดื่มฉลอง พูดคุยกันเรื่อยเปื่อยเกี่ยวกับแผนการในปีหน้า เกี่ยวกับงานแต่งงาน เกี่ยวกับที่พวกเขาอยากไปเที่ยวด้วยกัน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งเกือบสองทุ่มครึ่งของวันแรกแห่งปีใหม่ พวกเขาตัดสินใจขับรถกลับกรุงเทพในคืนนั้นเอง แทนที่จะค้างคืนตามแผนเดิม เพราะเกตมีงานเร่งด่วนที่ต้องทำในเช้าวันรุ่งขึ้น แม้วีระจะรู้สึกเสียดายเล็กน้อย แต่ก็เข้าใจและยอมรับได้ เขายกเลิกการจองห้องพัก จากนั้นกลับไปที่ลานจอดรถเพื่อขึ้นมอเตอร์ไซค์ ตอนนั้นเวลาประมาณตีสองครึ่ง บรรยากาศเปลี่ยนไปจากตอนที่พวกเขามา ท้องฟ้ามืดมิดกว่าตอนมา เมฆหนาทึบขึ้น ดวงจันทร์และดวงดาวมองไม่เห็น มีเพียงแสงไฟริมถนนที่ทอแสงสลัวสลัว ผู้คนส่วนใหญ่เข้าพักแล้ว ถนนจึงเงียบกว่าตอนมา รถยนต์และมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งผ่านไปมากระจัดกระจายมากขึ้น วีระสตาร์ทเครื่องยนต์ เกตขึ้นนั่งซ้อนท้าย สวมหมวกกันน็อกให้แน่น จากนั้นทั้งคู่ก็ออกเดินทางกลับ เขาเลือกเส้นทางเดิมผ่านทางมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด ซึ่งตอนนี้ยิ่งว่างเปล่ากว่าตอนมา มีรถเพียงไม่กี่คันวิ่งผ่านไปมา ขับออกมาได้ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร บรรยากาศเริ่มให้ความรู้สึกแปลกๆ ไฟริมทางดูสลัวกว่าปกติ บางดวงกระพริบไปมา บางดวงดับไปเลย ความมืดจึงถ่วงหนาขึ้น แสงไฟหน้ารถของมอเตอร์ไซค์เป็นเพียงแสงเดียวที่ทำให้มองเห็นถนนข้างหน้าได้ชัดเจน เสียงเครื่องยนต์ดังก้องในความเงียบ ลมพัดแรงขึ้น อากาศเย็นจัดผิดปกติ แม้จะเป็นเดือนมกราคม แต่ก็ไม่เคยเย็นขนาดนี้มาก่อน เกตกอดเอวีระแน่นขึ้น ดูเหมือนเธอจะรู้สึกหนาวหรือไม่สบายใจบางอย่าง จู่ๆข้างหน้าประมาณ หนึ่งร้อย เมตร มีเงาสีขาวปรากฏขึ้นข้างทาง เงานั้นยืนนิ่งอยู่ริมไหล่ทาง ดูเหมือนจะเป็นคนคนหนึ่ง แต่ระยะยังไกลเกินกว่าจะมองเห็นชัดเจน วีระชะลอความเร็วลงเล็กน้อย เพราะกังวลว่าอาจจะเป็นคนเดินเท้าข้ามถนน หรืออาจจะมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น เมื่อขับเข้าใกล้มากขึ้น เขาเห็นชัดว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง สวมเสื้อผ้าสีขาวทั้งตัว ผมยาวดำสนิท รุ่งรังปล่อยยุ่ย ยืนหันหลังให้ ผู้หญิงคนนั้นยกมือขึ้นโบกช้าๆ ราวกับว่าต้องการให้รถหยุด วีระสงสัยว่าเธอคงจะเกิดปัญหาอะไรสักอย่าง อาจจะรถเสียหรือหลงทาง หรือต้องการความช่วยเหลือ แต่ทันใดนั้นเกตก็ตบไหล่เขาแรง ส่งสัญญาณว่าอย่าหยุดให้ขับไปเลย วีระรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย แต่เขาก็เลือกเชื่อสัญชาตญาณของแฟนสาว จึงบิดมือเร่งเครื่องยนต์ เพิ่มความเร็วขึ้น ขับผ่านผู้หญิงคนนั้นไป แต่ในขณะที่ขับผ่าน วีระได้เหลือบมองไปทางกระจกมองข้าง เห็นผู้หญิงคนนั้นหันหน้ามามองเขาตามช้าๆ ใบหน้าเธอซีดเผือดราวกับกระดาษ ดวงตากลมโตผิดธรรมชาติ ปากยิ้มกว้างจนเกือบจะรดหู แต่รอยยิ้มนั้นไม่ได้ทำให้รู้สึกอบอุ่นหรือมิตร กลับทำให้รู้สึกขนลุกและหนาวเหน็บ วีระสะดุ้งเล็กน้อย แต่พยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นเพียงแสงชไลจากไฟหน้ารถที่ทำให้เห็นผิดไป เขาขับต่อไปโดยไม่หันกลับไปมองอีก เพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆ จนเร็วกว่าเดิมหน่อยหนึ่ง ขับไปได้อีกประมาณ ห้า กิโลเมตร ทุกอย่างดูปกติ ไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น วีระเริ่มผ่อนคลาย คิดว่าเป็นเพียงเหตุการณ์เล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่มีความหมายอะไร บางทีผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นคนขับรถชนอะไรแล้วกำลังรอความช่วยเหลือก็ได้ แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างในกระจกมองข้างอีกครั้ง มีแสงไฟวิ่งตามมาข้างหลัง ระยะประมาณ สองร้อย เมตร ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซคันอื่นที่กำลังขับทิศทางเดียวกัน แต่เมื่อสังเกตดีๆ แสงนั้นดูแปลกๆ มันไม่ใช่ไฟหน้ารถธรรมดา แต่เป็นแสงสีขาวจ้าอย่างไม่เป็นธรรมชาติ เคลื่อนที่เร็วกว่ารถทั่วไปมาก วีระเพิ่มความเร็วขึ้นอีก หวังจะหลุดพ้นจากสิ่งที่กำลังตามมา แต่แสงนั้นก็เพิ่มความเร็วขึ้นมาด้วย ระยะห่างลดลงเหลือ หนึ่งร้อย เมตร แล้วก็ ห้าสิบ เมตร แล้วก็ สามสิบ เมตร จนในที่สุดก็เข้ามาใกล้มากพอที่มองเห็นได้ชัดเจนในกระจก มันไม่ใช่รถ มันเป็นเงาสีขาวลอยมาในอากาศ เงานั้นมีรูปร่างคล้ายคน แต่ไม่มีเท้าสัมผัสพื้น ลอยเหนือพื้นถนนประมาณครึ่งเมตร เคลื่อนที่เร็วราวกับวิ่ง หรือแม้กว่านั้น ราวกับถูกดูดเข้ามาหาพวกเขา ผมยาวดำปลิวไสวตามลม ใบหน้าซีดขาว ดวงตากลมโตจ้องมองมาอย่างไม่กระพริบ ปากยิ้มกว้างเหมือนเดิม
เกตกอดเอววีระแน่นมาก จนเกือบบีบให้เขาหายใจไม่ออก เขารู้สึกได้ว่าเธอกำลังสั่นเทา กลัวมาก วีระเองก็รู้สึกขนลุกทั่วตัว หัวใจเต้นแรง มือที่จับแฮนด์รถเหงื่อออกเย็นวาบ เขาบิดมือเร่งจนสุด มอเตอร์ไซค์พุ่งตรงไปข้างหน้าด้วยความเร็วเกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่าที่เขาเคยขับมาตลอด แต่เงานั้นก็ยังตามมาติดๆ ไม่ว่าเขาจะขับเร็วแค่ไหน ระยะห่างไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยสักนิด เงานั้นลอยตามมาอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ไม่รู้จักหยุด ยิ้มกว้างและจ้องมองมาตลอดเวลา บางครั้งมันจะเอื้อมมือยาวออกมา ราวกับพยายามจะคว้าอะไรสักอย่าง แต่ก็ยังไม่ถึง วีระพยายามคิดหาทางออก เขามองหาทางออกหรือจุดพักรถ หวังจะหลบหนีเข้าไปในอาคารหรือปั๊มน้ำมันที่มีคนมากๆ เพราะรู้สึกว่าอยู่บนถนนเปิดโล่งแบบนี้อันตรายเกินไป แต่บนทางมอเตอร์เวย์ไม่มีทางออกหรือจุดพักรถในระยะใกล้ ต้องขับไปอีกหลายกิโลเมตรกว่าจะถึงจุดแรก เขาจึงตัดสินใจขับต่อไป หวังว่าจะสามารถขับหนีจนกว่าจะถึงจุดที่มีผู้คนหรือที่สว่าง แต่ยิ่งขับไปเท่าไหร่ บรรยากาศก็ยิ่งน่ากลัวมากขึ้นเท่านั้น ไฟริมทางดับไปแล้วหลายดวง ความมืดทวงหนาเข้ามา มีเพียงแสงไฟหน้ารถของเขาและแสงสีขาวผิดธรรมชาติที่ตามมาข้างหลัง ทันใดนั้น เสียงหัวเราะก็ดังขึ้น เสียงหัวเราะผู้หญิงแหลมสูง ดังก้องไปทั่ว ทั้งที่บนถนนไม่มีใครนอกจากพวกเขากับเงานั้น เสียงหัวเราะนั้นฟังดูไม่เป็นมนุษย์ มันมีแต่ความเยาะเย้ย ความโหดร้าย และความสนุกสนานแบบบิดเบี้ยว มันทำให้เลือดเย็นเฉียบไปทั่วร่างกาย วีระพยายามทำใจให้สงบ บอกตัวเองว่านี่อาจจะเป็นแค่ภาพหลอน แค่ความเหนื่อยล้า แค่จินตนาการที่วิ่งเข้ามาในหัว แต่ร่างกายของเขารู้ความจริง มือสั่น ขาอ่อน เหงื่อเย็นไหลลงตามหลัง เกตกอดเขาแน่นจนเกือบทำร้ายเขา เธอไม่ได้พูดอะไรเลย แต่เขารู้สึกได้ถึงความกลัวของเธอ จู่ๆเงานั้นก็พุ่งเข้ามาเร็วกว่าเดิม ระยะห่างลดลงเหลือเพียง สิบ เมตร ห้า เมตร สาม เมตร วีระเหลือบมองกระจก แล้วเห็นมันชัดเจนมากกว่าที่เคย ใบหน้านั้นชัดเจนเหลือเกิน ผิวซีดขาวราวกับไม่เคยได้สัมผัสแสงแดด ดวงตากลมโตผิดธรรมชาติ มีแต่ส่วนขาวไม่มีม่านตา ปากยิ้มกว้างจนเกือบจะรดหู เผยให้เห็นฟันที่เหลืองคล้ำและเหงือกดำ ลิ้นยาวห้อยออกมา มือทั้งสองข้างเอื้อมมาข้างหน้า นิ้วยาวเรียวแหลมคม เล็บดำยาว วีระกรีดร้องในใจ บิดมือเร่งจนไม่สามารถเร่งได้อีกแล้ว มอเตอร์ไซค์สั่นสะเทือนด้วยความเร็ว เสียงเครื่องยนต์คำรามดังลั่น แต่เงานั้นก็ยังเข้ามาใกล้ได้ จนในที่สุด มันหายไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น วีระเหลือบมองกระจกอย่างรวดเร็ว ข้างหลังว่างเปล่า มีเพียงถนนมืดและไฟริมทางที่กระพริบเป็นครั้งคราว เงาสีขาวนั้นหายไป เสียงหัวเราะก็หายไป บรรยากาศกลับสู่ปกติ ลมก็ไม่เย็นจัดเหมือนเมื่อครู่ เขาชะลอความเร็วลงช้าๆ หายใจหอบ หัวใจยังคงเต้นแรง เกตยังคงกอดเขาแน่น แต่เขารู้สึกได้ว่าเธอผ่อนคลายลงบ้าง สั่นเทาน้อยลง หาย หายไปแล้ววี วีระพูดเสียงสั่น เกตพยักหน้ารับอยู่ข้างหลังไม่พูดอะไร ทั้งคู่ขับต่อไปด้วยความระมัดระวัง ไม่กล้าขับเร็วเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ช้าเกินไป ตลอดทางวีระเหลือบมองกระจกข้างบ่อยๆ กลัวว่าเงานั้นจะกลับมา แต่โชคดีที่ไม่มีอะไรปรากฏขึ้นอีก พวกเขาถึงกรุงเทพตอนเกือบห้าโมงเช้า ท้องฟ้าเริ่มสว่าง แสงอรุณทอประกายสีอมส้มอ่อนๆบนขอบฟ้า นกเริ่มร้องเจี๊ยวจ่าว คนเริ่มตื่นออกมาเดินออกกำลังกาย ทำงาน เปิดร้านค้า ทุกอย่างดูปกติ สดใสเหมือนทุกวัน วีระไปส่งเกตที่คอนโดของเธอ ก่อนจะลง เธอหันมามองเขาด้วยสีหน้ากังวล พี่วี ระวังตัวนะ ฉันรู้สึกไม่ดี รู้สึกว่ามัน มันยังไม่จากไป อะไรนะ วีระถามด้วยความตกใจ ผู้หญิงคนนั้น ฉันรู้สึกว่ามันติดตามพี่มา เกตตอบ ฉันไม่รู้ทำไมแต่ฉันรู้สึกได้ วีระกลืนน้ำลายอย่างลำบาก เธอจะให้ฉันทำยังไง ไปวัดได้ไหม ทำบุญ สวดมนต์ ขอพรจากพระสงฆ์ แล้วก็ระวังตัวให้ดีนะ อย่าอยู่คนเดียวในที่มืดๆ
วีระพยักหน้า แม้จะรู้สึกว่าฟังดูเหมือนเกินจริง แต่หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เขาพร้อมจะเชื่ออะไรก็ได้ หลังจากคืนนั้น ชีวิตของวีระเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทุกคืนเขาจะฝันร้าย ฝันว่าผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ข้างเตียงเขา จ้องมองเขาด้วยดวงตากลมโตไร้ม่านตา ยิ้มกว้างด้วยปากที่เหยียดจรดหู บางครั้งเธอจะก้มลงมาใกล้หน้าเขา ใบหน้าสีขาวห่างจากใบหน้าเขาเพียงไม่กี่เซนติเมตร ลมหายใจเย็นเฉียบพัดโชยมา มีกลิ่นเหม็นอับคล้ายของเน่าเปื่อย บางครั้ง เธอจะเอื้อมมือมาแตะที่ใบหน้าเขา นิ้วเย็นเยือกราวกับน้ำแข็ง ลูบไล้ไปตามแก้ม ไล่ลงมาที่คอ ไปที่อก วีระจะพยายามดิ้นรน พยายามหนี แต่ร่างกายไม่ขยับ ราวกับถูกตรึงไว้ด้วยพลังอันชั่วร้าย แล้วเธอก็จะหัวเราะ เสียงหัวเราะแหลมสูงมากสยดสยอง ดังก้องไปทั่วห้อง ก่อนที่วีระจะตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ หอบหายใจ เหงื่อโชกทั้งตัว แต่ไม่ใช่แค่ฝันร้าย ในตอนกลางวัน เขาก็เริ่มเห็นเงาสีขาวนั้นตามตัว ตอนที่เดินไปทำงาน เขาจะเห็นเธอยืนอยู่ริมทางเท้ามองตามเขาไป ตอนที่นั่งทำงานในออฟฟิศ เขาจะเห็นเธอยืนอยู่นอกหน้าต่าง แม้ว่าออฟฟิศของเขาจะอยู่ชั้น สิบห้า ตอนที่กินข้าวในร้านอาหาร เขาจะเห็นเธอนั่งอยู่โต๊ะข้างๆ จ้องมองเขาโดยไม่กระพริบ เขาพยายามบอกตัวเองว่าเป็นเพียงภาพหลอน แค่ความเครียด แต่ยิ่งวันผ่านไป เธอก็ปรากฏมากขึ้นเรื่อยๆ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ แล้วไม่ใช่แค่การมองเห็นเท่านั้น เขายังได้ยินเสียงเธอด้วย เสียงกระซิบเบาๆตามหู พูดภาษาที่เขาฟังไม่รู้เรื่อง แต่น้ำเสียงเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความทุกข์แสน สุขภาพของวีระเริ่มทรุดโทรม นอนไม่หลับเพราะกลัวฝันร้าย กินอาหารไม่ได้เพราะไม่มีความอยากอาหาร น้ำหนักลดลงเกือบ สิบ กิโลกรัมภายใน สาม สัปดาห์ สีหน้าซีดเผือด ใต้ตามีรอยคล้ำ ดวงตาโหลร้อนรน เพื่อนร่วมงานและครอบครัวเริ่มกังวลถามว่าเขาเป็นอะไร แต่เขาบอกไม่ได้ กลัวว่าเขาจะถูกมองว่าบ้าหรือจิตไม่ปกติ เกตพยายามช่วยเขา แทวพาเขาไปหาหมอ หมอให้ยานอนหลับและยาลดความวิตกกังวล แต่มันไม่ได้ผล ยังคงฝันร้ายทุกคืน ยังคงเห็นเงานั้นทุกวัน เธอพาเขาไปหานักจิตวิทยา พูดคุยเกี่ยวกับความเครียดและความกลัว แต่มันก็ไม่ได้ผลเช่นกัน เพราะสิ่งที่เขาประสบไม่ใช่เรื่องในจิตใจ มันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง เกตจึงพาเขาไปหาหมอผี หมอดู แม่มดหมอน หลายคน แต่ละคนบอกว่ามีวิญญาณติดตามเขา มีบางคนบอกว่าเป็นผีหญิงที่ตายอย่างไม่เป็นสุข มีความอาฆาตแค้นใจกับผู้ชาย มีบางคนบอกว่าเป็นผีที่ถูกทิ้งให้ตายบนถนนสายนั้น มีความโกรธเคืองกับคนที่ไม่ยอมช่วยเธอ พวกเขาทำพิธีกรรมต่างๆ มากมาย ให้น้ำมนต์ ให้เครื่องรางของขลัง ทำพิธีไล่ผี แต่ไม่มีอะไรได้ผล ผู้หญิงคนนั้นยังคงติดตามเขา ยังคงปรากฏในฝันและในความเป็นจริง ยิ่งวันผ่านไป เธอก็ยิ่งเข้ามาใกล้มากขึ้น กล้าหาญมากขึ้น โหดร้ายมากขึ้น วีระเริ่มสิ้นหวัง เขาคิดว่าเขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับฝันร้ายนี้ไปตลอด หรือแย่กว่านั้น เธออาจจะฆ่าเขา ดึงวิญญาณของเขาไปอยู่กับเธอในโลกอีกใบหนึ่ง แต่แล้วเกตก็นึกถึงคำแนะนำของคุณยายของเธอ คุณยายชราที่เคยบอกกับเธอว่า สิ่งที่ผีต้องการมากที่สุดไม่ใช่การล้างแค้น แต่คือบุญกุศล เพราะบุญกุศลจะช่วยให้วิญญาณได้พ้นทุกข์ ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่า พี่วี ลองทำบุญดูไหม เกตพูด แต่ไม่ใช่ทำบุญครั้งเดียว ต้องทำต่อเนื่อง ทำจนกว่าจะหมดความอาฆาตแค้น วันรุ่งขึ้น แม้ร่างกายจะอ่อนล้า แม้จิตใจจะหมดหวัง วีระก็ยังตื่นแต่เช้าหมู่ ประมาณตีห้า เขาอาบน้ำ แต่งกาย สวมเสื้อผ้าสีขาวสะอาด จากนั้นก็เดินทางไปยังวัดใกล้บ้าน วัดนั้นเป็นวัดเก่าแก่ มีพระประจำอยู่ประมาณสิบรูป ทุกเช้าจะมีพระออกมารับบิณฑบาตตามถนนหน้าวัด วีระซื้อข้าวสาร อาหารแห้ง ผลไม้ น้ำดื่ม และของใช้จำเป็นต่างๆ ใส่ในถุงผ้า แล้วรอพระที่หน้าวัด เมื่อพระเดินผ่านมา เขาคุกเข่าลง ยกถุงผ้าขึ้นพนมมือ ก้มหน้าลงต่ำ ในใจภาวนาว่า ข้าแต่พระรัตนตรัย ขอรับบุญนี้ถวายแด่ผู้หญิงที่กำลังทุกข์ทรมาน ขอให้เธอได้รับบุญกุศลนี้ ได้พ้นจากความทุกข์ ได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม หากได้ทำสิ่งใดที่ทำให้เธอไม่พอใจ ขอให้ยกโทษให้ พระรับบิณฑบาตอย่างนิ่งเงียบ แล้วเดินต่อไป วีระนั่งอยู่ที่นั่นสักครู่ หายใจเข้าออกช้าๆ รู้สึกถึงความสงบเล็กน้อยที่เข้ามาในใจ วันต่อมา เขากลับมาอีกครั้ง ใส่บาตรอีกครั้ง ภาวนาอีกครั้ง ในใจยังคงทุ่มเทให้กับผู้หญิงคนนั้น
ทุกเช้า เขาจะตื่นแต่เช้ามืด เดินทางไปวัดใส่บาตรพระ ภาวนาให้บุญกุศลไม่มีวันขาด แม้ว่าร่างกายจะอ่อนล้า แม้ว่าจิตใจจะท้อแท้ แต่เขาก็ยังคงทำต่อไป แรกๆ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยังคงฝันร้ายทุกคืน ยังคงเห็นเงานั้นทุกวัน แต่แล้วเขาก็เริ่มสังเกตเห็นความแตกต่างเล็กน้อย เธอไม่เข้ามาใกล้มากเท่าเดิม ไม่หัวเราะดังเท่าเดิม เมื่อปรากฏตัวในฝัน ใบหน้าของเธอดูนิ่มนวลลงเล็กน้อย รอยยิ้มไม่กว้างเท่าเดิม ดวงตาไม่ดุร้ายเท่าเดิม วีระยังคงใส่บาตรทุกเช้า ไม่หยุด ไม่ลดละ แต่ละครั้งที่ภาวนา เขาจะรู้สึกถึงความจริงใจในใจตัวเอง รู้สึกถึงความปรารถนาที่จะให้เธอได้พ้นทุกข์ทีละนิด ทีละนิด เธอก็เริ่มห่างออกไป ปรากฏตัวน้อยลง หน้าตาอ่อนโยนขึ้น จนในที่สุดหลังจากใส่บาตรมาได้ ยี่สิบเก้า วัน ในคืนที่ สามสิบ วีระฝันว่าเธอยืนอยู่ข้างเตียงเขาอีกครั้ง แต่คนนี้แตกต่างไปจากเดิม
ใบหน้าไม่ซีดขาวอีกต่อไป มีสีสันขึ้นมาเล็กน้อย ดวงตามีม่านตา มองด้วยความอ่อนโยน ปากไม่ยิ้มกว้าง แต่เป็นรอยยิ้มอ่อนๆ ที่ดูสงบและปลอบใจ เธอสวมชุดสีขาวที่สะอาดสะอ้าน ผมยาวเรียบเนียนไม่รุ่งรัง เธอก้มลงมาใกล้เขา แตะที่ไหล่เขาเบาๆ สัมผัสนั้นไม่เย็นเยือก แต่อบอุ่น ขอบคุณ เธอพูดเสียงนุ่มนวล ขอบคุณที่ให้บุญกุศลแก่ข้า ข้าได้รับแล้ว ตอนนี้ข้าจะไปแล้ว ขอให้เจ้ามีความสุข แล้วเธอก็หันหลังเดินจากไป เดินเข้าไปในแสงสว่างสีขาวที่ปรากฏขึ้นข้างหน้า จางหายเป็นจุดเล็กๆ จนไม่มีอะไรเหลือ วีระตื่นขึ้นมา ครั้งนี้ไม่ได้หอบหายใจ ไม่ได้เหงื่อโชก แต่รู้สึกสงบ รู้สึกเบาราวกับภาระหนักๆที่แบกมานานถูกยกออกไป เขามองรอบห้อง ไม่มีเงาอะไร ไม่มีเสียงอะไร มีแต่แสงอรุณนวลส่องผ่านม่านหน้าต่างเข้ามา เขายิ้ม เขารู้ว่าเธอจากไปแล้ว วีระยังคงไปวัดในเช้าวันที่ สามสิบ วันสุดท้ายของการใส่บาตรต่อเนื่อง เขาใส่บาตรพระเหมือนทุกวัน แต่ครั้งนี้เขาภาวนาไม่เพียงแค่ให้ผู้หญิงคนนั้น แต่ให้กับวิญญาณทุกดวงที่กำลังทุกข์ทรมาน ที่ยังไม่ได้ไปเกิด ที่ยังไม่ยอมจากไป ขอให้พวกเขาได้รับบุญกุศลนี้ ได้พ้นทุกข์ ได้ไปสู่ที่ที่ดีกว่า หลังจากนั้น เขาเดินเข้าไปในวิหาร นั่งสมาธิอยู่หน้าพระประธาน ปิดตา หายใจเข้าออกช้าๆ รู้สึกถึงความสงบที่แท้จริงเป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งเดือน ตอนที่ลืมตา พระสงฆ์รูปหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆเขา เป็นพระสูงอายุ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยย่น แต่ดวงตามีแสงที่อ่อนโยนและเปี่ยมวิชา อุบาสกทำได้ดีแล้ว พระพูด การให้บุญกุศลอย่างจริงใจ คือการให้อภัยอย่างแท้จริง นั่นคือสิ่งที่วิญญาณต้องการ ไม่ใช่แค่พิธีกรรม ไม่ใช่แค่เครื่องราง แต่คือความเมตตาและการให้อภัยจากใจจริง วีระพนมมือไหว้ กระผม กระผมไม่แน่ใจว่าทำถูกหรือเปล่า แต่กระผมแค่อยากให้เธอได้พ้นทุกข์ พระยิ้มอ่อนๆ นั่นคือจิตใจที่บริสุทธิ์ เธอได้พ้นทุกข์แล้ว และอุบาสกก็ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ล้วนต้องการความเมตตาและการให้อภัย พระลุกขึ้นเดินจากไป ทิ้งให้วีระนั่งอยู่คนเดียวในวิหารที่เงียบสงบ หลังจากนั้น ชีวิตของวีระค่อยๆ กลับสู่ปกติ เขานอนหลับได้ดีขึ้น กินอาหารได้มากขึ้น น้ำหนักเพิ่มขึ้น สีหน้าสดใสขึ้น ไม่มีเงาอะไรตามหลอกหลอนอีกต่อไป ไม่มีเสียงหัวเราะแหลมสูง ไม่มีฝันร้าย เขาและเกตแต่งงานกันในเดือนมีนาคม พิธีงานเรียบง่ายแต่อบอุ่น มีแต่เพื่อนสนิทและครอบครัว ในวันนั้น ท้องฟ้าสดใส แสงแดดอบอุ่น ลมพัดเย็นสบาย ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ แต่วีระไม่ได้ลืมเรื่องที่เกิดขึ้น เขายังคงไปวัดใส่บาตรทุกวันพุธและวันอาทิตย์ ไม่ใช่เพื่อกลัว แต่เพราะเขาได้เรียนรู้คุณค่าของการให้และการทำบุญ เขาทำบุญเพื่อผู้อื่น เพื่อวิญญาณที่กำลังทุกข์ทรมาน เพื่อสิ่งมีชีวิตทุกดวง บางครั้งเขาจะนึกถึงผู้หญิงคนนั้น สงสัยว่าเธอเป็นใคร ทำไมถึงตายบนถนนสายนั้น ทำไมถึงมีอาฆาตแค้นมากมาย แต่แล้วเขาก็ปล่อยวาง บางสิ่งไม่จำเป็นต้องรู้คำตอบ บางสิ่งก็เป็นแค่บทเรียนที่เราต้องเรียนรู้ สิ่งที่เขารู้แน่ ๆ คือ ในคืนข้ามปีนั้น เขาได้เจอสิ่งที่ไม่ควรเจอ แต่ก็ได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญ ว่าความเมตตาและการให้อภัย มีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง แม้แต่วิญญาณที่เต็มไปด้วยมืดมน